นะฮะเป็นไงครับพวกคุณได้ดูตัวเองเล่นไป รู้สึกไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับฉากเมื่อกี้
เขินครับ เขินครับผม
ไม่มีทำไมไม่ถือล่ะ
อ่ะ ก็อตกับบาส ฉาก ฉากจบของเรานี่กี่เทคตอนที่มันแบบ
กี่ take นะ
ที่มันแงบ
เงียบ กี่ take นะ
ห้า
ห้าเทค
ง่ายๆก็คือจูบกันประมาณห้ารอบครับ
ห้ารอบ แล้วเป็นการจูบกันที่นานพอสมควร
ใช่ครับ
เออถือว่าโอเค นะฮะ
ฮะ
อันนี้คืออันนี้คือก็ไม่รู้อะนะ ก็ขอกันเราเอง เดี๋ยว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  เกรงใจพ่อแม่น้องบาสเขาหน่อย พ่อแม่เขามาด้วย งั้นเราให้บาสเป็นคนเริ่ม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นได้ข่าวว่าซีซั่นต่อไปคู่คุณจัดหนักเลยเหรอ
ก็ ก็น่าจะหนักอยู่นะครับผม
นะครับสุดท้ายอยากรู้ว่าคู่เขาจะเป็นไงติดตามซีซั่นหน้ามันหนักขนาดไหนคู่ของเราเนี่ย
ครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเผ็ดมันเวอร์นะครับผม
ผม เจ็บด้วยครับ
เจ็บด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บใจครับเจ็บใจ
เจ็บใจ
เจ็บอ๋อ
เจ็บใจ
โอ้โหพูดซะใจหายแวบเจ็บเจ็บด้วยคือเจ็บใจ
ใช่ครับ
แสดงว่าอาจจะมีเรื่องของกรณีของความรักสามเศร้า
ก็เป็นเรื่องแบบว่าความผิดหวังความไม่สมหวังอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหนะฮะก็ต้องติดตามนะซีซั่นสองใครจะดูบ้างซีซั่นสอง ดูใช่ไหม นะฮะ ส่วนคู่ของคิมคอปตรงเราชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม ฮะ เราชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม ฮะ
ขอ
เขาถามฮะ
ขอคำถามอีกรอบครับ
เราอะชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม
อ๋อ นี่ก็ถามคอปเตอร์
ในเรื่องอะ
อ๋อถามว่าผมชอบพี่คิมแล้วใช่ไหม
เออ ก็เห็นในเรื่องตสรุปเขาก็ลุกอย่างเดียวไงเขาก็จะจีบอย่างเดียวสรุปเราชอบเขาแล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะเอาในตัวละครเนี่ยเราชอบเขาแล้วใช่ไหม
มีใจให้แล้วครับผม
อ๋อแล้วตัวจริงอ่ะ อ่ะจับแล้วอีดอดีกว่าเว้ย โอเค วันนี้ครับเรามีของรางวัลพิเศษด้วยนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเป็นของรางวัลนะครับจาก Motif Village นะครับซึ่งเป็นของรางวัลชิ้นพิเศษมากมอบให้กับแฟนละครเราจะมอบให้คุณไปด้วยนะฮะขออนุญาตให้
เซียนด้วยเรื่องนี้
หมอป่าและกันเป็นคนจับนะครับ
ครับ
เชิญเลยนะครับหนึ่งผู้โชคดีนะฮะอยู่ในงานเท่านั้น
มีหมวกหรือยังครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขายตรงอย่างนี้เลยเหรอ?